อาร์เซนอลถล่มแอตแลนติกวีแกน 4-0 ที่อิมิเรตสเตเดียม เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เอฟเอคัพ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาหลายปีมากแล้วนะ เป็นเกมที่ไม่กดดันเพราะว่าชั้นของฟุตบอลมันห่างกันเยอะนะ อาร์เซนอลเป็นทีมอันดับ1พรีเมียร์ลีก ส่วนวีแกนนี่เกือบจะตกชั้นของลีกล่างแล้วนะ อย่างที่เรารู้เกมนี้เป็นเกมที่อาร์เตต้าส่งการ rotation ตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นลงมาเล่น อย่างเช่นคริสเตียนนอร์กาด ไมลูอิสเกลลี่ และก็บรรดาสำรองที่เคยลงในพรีเมียร์ลีก แต่จุดโฟกัสวันนี้หลายๆคนมองไปที่เอเบเรซี่เอเซ่ว่าเขาจะเล่นได้ดีไหม เพราะว่านัดที่ผ่านมาเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ แต่วันนี้เขาก็ทำให้เห็นเลยว่าแทงบอล killer pass สวยๆถึง 2 ลูก แล้วก็มีอีกหลายลูกนะที่ล้ำหน้า วันนี้เอเซ่ทำผลงานได้ดีเลยแหละ เพราะว่าหลังของวีแกนอ่ะเขาดันลายขึ้นมาสูงเกิน เราก็ทำอาร์เซนอลทำให้เห็นหลายทีแล้วนะว่าทีมที่คิดจะมาดันสู้หรือหลังลอยเนี่ย เสร็จอาร์เซนอลหมดเลย ส่วนเอเซ่เขาไม่ได้ทำแค่วันนี้เป็นครั้งแรกนะ เขาเคยทำแบบนี้ได้กับแมนซิตี้แล้วนะ แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะ เป็นลูกถนัดเขาเลยนะ การที่ทีมฝั่งตรงข้ามมีพื้นที่หลังลายเยอะๆ แล้วเขาอ่านจังหวะแล้วแทงไปให้ตัวรุกวิ่ง ผมว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งที่เอเซ่มี อีกอันหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนที่มีการวางเท้ายิงดีนะ ในครึ่งหลังเอเซ่พยายามจะยิงหลายลูกนะ แต่บอลก็ไปติดเซฟติดบล็อก แต่ว่าลูกที่พุ่งไปทิศทางดีมากเลย แต่ข้อเสียของเอเซ่ก็ยังมีอยู่แหละ ผมว่าที่มิเกลอาร์เตต้าไม่ชอบส่วนหนึ่ง เพราะเขาจะชอบมีบางจังหวะอยู่ๆก็เสียบอลไปดื้อๆ คือเสียบอลง่ายไปหน่อย แล้วก็ยังมีจังหวะที่ยังไม่ละเอียดพอ แต่สำหรับผมฟุตบอลมันก็ต้องมีเสี่ยงบ้าง ถ้าเราเสี่ยงแล้วมันได้มันก็ได้ ถ้าเราไม่เสี่ยงเลยมันก็จะกลายเป็นตื้อๆตันๆนะ อีกคนหนึ่งที่ผมจะขอพูดเกี่ยวกับคริสเตียนนอร์กาดผมว่าเขาควรจะได้ลงในพรีเมียร์ลีกบ่อยๆแล้วนะ ผมว่าเขาเล่นดีมาก วันนี้ก็มีบอลจากแนวลึกอีกแล้ว เป็น2เกมแล้วที่นอร์กาดทำได้ แล้วก็เวลามีนอร์กาดรู้สึกกองกลางมันแน่นนะ กว่าที่ฝั่งตรงข้ามจะมาถึงกองหลัง มันรู้สึกว่า มีคนที่คอยขวางทาง ผมว่าในบางเกมที่ต้องใช้พละกำลังและแรงปะทะลูกโด่ง อย่างเช่นเกมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ผมว่าคริสเตียนนอร์กาดจะมีประโยชน์มากนะ เพราะว่าเขาจะทำให้เซนเตอร์ไม่ต้องรับงานหนัก เกมเมื่อคืนมีจุดให้คิดนิดนึงนะ พอเวลาครึ่งหลังวีแกนลงไปเล่นรับลึกอาร์เซนอลก็ไม่สามารถทำประตูได้นะ แต่ว่าสร้างโอกาสสวยๆได้เยอะมาก ค่า XG ดีมาก แต่ว่ามันยังไม่มีดวงที่บอลมันจะเข้าเลย ติดบล็อกติดเซฟ คือรูปแบบเกมรุกทำดีอยู่ แต่ไม่สามารถเอามาเป็นประตูได้เวลาที่คู่แข่งรับลึก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่า ถ้าไปเจอในพรีเมียร์ลีกเล่นแบบนี้อาร์เซนอลยังจะเจาะได้ไหม รวมถึงอาร์เซนอลไม่ได้มีตัวโหม่งอย่างมิเกลเมริโนที่บาดเจ็บไปและไม่มีกาเบรียลด้วยแหละในเกมนี้ แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้เน้นอะไรมากหรอก เพราะว่านำไปถึง 4-0 เราก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะ แต่ผมดูเจตนาอาร์เตต้าเขาอยากได้ประตูเพิ่มนะ เพราะเขาส่งโยเคเรสลงมาส่งตัวรุกลงมา คงหวังว่าอยากได้ประตูแหละ แต่ว่าไม่สามารถทำได้ ก็ถือว่าไม่เป็นไร เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหล่าเด็กๆใน Academy ได้ลงมาเล่นนะ ก็ถือว่าเป็นการสะสมประสบการณ์อาทิเช่น มาริสแซลมอน มาลุยสเกลลี่ แล้วก็เจมส์แทฟฟอร์ด ผมว่าแซลมอนเนี่ยทรงดีนะ ผมว่าสามารถลงพรีเมียร์ลีกในบางเกมที่สกอร์ขาดแล้วนะ ผมว่าให้แซลมอนลงมาไม่น่าเกลียดนะ ทักษะดีมีการพลิกบอลอยู่ที่จิตใจแหละ ถ้าไม่ลนลานผมว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะทดแทนได้ในบางเกมที่เราแบบไม่ได้หวังผลอะไรมาก เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่เป็นสถิติว่าวิลเลียมซาลิบาลงเมื่อไหร่ทีมก็มีอัตราการชนะสูงมากพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปที่เราจะเตะเร็วๆนี้ก็คือการไปเยือนวูฟเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมาก เราจะได้โอกาสเล่นก่อนแมนซิตี้ถ้าเราชนะจะทิ้งห่างเป็น 7 แต้ม ซึ่งกำความได้เปรียบเยอะนะ ถ้าเราชนะไปก่อน เพราะว่าแมนซิตี้จะได้เตะเนี่ยอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ เราอย่างน้อยเรามี 3 แต้มเอาไว้ขู่ ซึ่งอาร์เซนอลต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ